สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการราชภัฏทอล์คกับดิฉันเกษินีจุฑาวิจิตรค่ะวันนี้นะคะ อาจจะบรรยากาศแปลกตาไปสักนิดนึงโดยเฉพาะชุดของพิธีกรนะเพราะดิฉันกำลังอยู่ในไร่อ้อยค่ะที่นี่นะคะเป็นพื้นที่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมได้ลงมาทำงานด้วยนะคะเป็นหนึ่งในตำบลผาสุกค่ะยี่สิบตำบลนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยในโครงการนครปฐมนครแห่งความผาสุกทุกชุมชนท้องถิ่นค่ะตรงนี้เป็นตำบลห้วยหมอนทองนะคะวันนี้ค่ะกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่นี่นะคะตรงนี้เดิมนั้นเคยเป็นนาข้าวแต่วันนี้ชาวนากำลังจะเปลี่ยนจากการปลูกข้าวมาเป็นการปลูกอ้อยค่ะ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นการทำนาแบบอ้อยนาน้ำตมหรือบางท่านอาจจะเคยได้ยินว่าอ้อยน้ำตมนั่นเองนะคะเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะเราคงจะต้องไปคุยกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพงษ์นาถนาถวรานันท์นะซึ่งท่านเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยนะคะที่ทำงานอยู่ร่วมกับทางตำบลห้วยหมอนทองนะคะอาจารย์จะพาไปแนะนำถึงเรื่องของการทำอ้อยน้ำตมนะคะกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปของเกษตรกรที่นี่ค่ะพบกับอาจารย์พงษ์นาถค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะมา ดูในเรื่องของการทำอ้อยน้ำตมนะครับที่ตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมี เกษตรกรนะครับที่กำลัง ทำอ้อยน้ำตมอยู่นะครับจริงๆแล้ว ท่านก็เป็นประธานสภานะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับก็คือคุณพี่ถวันศรีสังนะครับ
ครับผม
ทีนี้คุณพี่ถวันศรีสังเนี่ยก็จะเป็นเกษตรกรที่กำลังทำอ้อยน้ำตมอยู่ด้วยนะครับก็นี่อยากให้ทางพี่ถวันให้ข้อมูลกับเรานิดหนึ่งว่าในช่วงของการเริ่มต้น นะครับในการที่จะมาทำอ้อยน้ำตมเนี่ยเราเริ่มต้นจากยังไงบ้างครับ
เอ่อครั้งแรกคือ คือโรงงานเนี่ยมาแนะนำนะฮะโรงงานมาแนะนำว่าให้ทำอ้อยน้ำตมตอนนี้ก็ได้ได้รับข่าวจากผู้ใหญ่บ้านนะฮะผู้ใหญ่หมู่ที่แปดเนี่ยฮะมามาแนะนำเพราะผู้ใหญ่เคยทำมาบางแปลงเคยทำมาแล้วไง
ครับ ครับ ครับ
เขาเลยพาโรงงานโรงงานน้ำตาลบ้านโป่งมาแนะนำในการทำฮะ
ครับ อืมอืม
แล้วเขาก็ บริการเต็มที่เลย
อืมอืม
มาดูแลตั้งแต่ตั้งแต่ การเตรียมดินการทำดินท่อนพันธุ์การคนปลูกอะไรพร้อมเลยครับ
อืม ครับ ครับหมายความว่าทางโรงงานนี้ก็มาสนับสนุนเราเต็มที่เลยตั้งแต่เรื่องของท่อนพันธุ์
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของแรงงานเรื่องของคนงาน
ครับ
ด้วยอ่าอันนี้คือรวมถึงจนกระทั่งเราเก็บเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ
จนกระทั่งเก็บเกี่ยวเลยครับ
จนกระทั่งเก็บเกี่ยวด้วย
ครับ
นะครับทีนี้เอ่อในการทำอ้อยน้ำตมเนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างจาก อ่าอ้อยที่ปลูกทั่วๆไปอย่างไรบ้างครับ
เอ่อ ดูดูดูแล้วเหมือนว่าอ้อยน้ำตมเนี่ยมันจะลงทุนน้อยฝ่า
ครับ
นะฮะเพราะทำในพื้นพื้นที่นา
อืมครับผม
แต่อ้อยมันคือคือมันไม่ต้องเสียค่าค่าไถค่าซ้อมค่าชักล่อง
ครับ
นะฮะแต่อ้อยนี้มันเสียแต่ค่าเทือกนาให้มันเป็นเลนแค่นั้นเอง
อ๋อก็คือทำทำเทือกเหมือนกับทำนา
ทำเทือกให้มันเป็นเลน เหมือนกับทำนาเลยครับ
ทั่วๆไป
ครับ
นะครับแต่ว่าเรามาปลูกอ้อยแทน
ครับ
ทีนี้เอ่อต้นทุนของการทำเทือกเนี่ยหรือว่าการทำเตรียมพื้นที่เนี่ยครับมันถูกกว่า อ่า ต้นทุนสำหรับการทำอ้อยทั่วๆไปเนี่ยมากไหมครับ
ก็ ถ้าอ้อยที่ดอนฮะถ้าค่าไถไถซ้อม นะฮะ ชักล่องมันก็ตกไร่หนึ่งประมาณ สองพัน
สองพัน บาท
แต่อย่างนี้เราทำเป็นเทือกเลยทำเทือกเสร็จเลยนี่ไร่ประมาณเจ็ดร้อยบาท
ก็ถูกกว่าประมาณพันสามร้อย
ก็ถูกกัน
กว่าบาท หนึ่งพันสามร้อย
ครับ
บาท
พันสามแล้วฮะ
อ๋อนั่นก็หมายความว่าต้นทุนของการผลิตอ้อยน้ำตมเนี่ยก็จะมีต้นทุนที่ถูกกว่า
ครับถูกกว่า
การทำอ้อยที่ดอนทั่วๆไป
ครับ
ทีนี้นอกเหนือจากเอ่อลักษณะของการทำเทือกแล้วเนี่ย การทำอ้อยน้ำตมเนี่ยนะครับมันยังมีข้อดีตรงอื่นอีกไหมครับในส่วนอื่นอีกไหมครับที่ที่ดีกว่าอ้อยที่ดอนทั่วๆไป
ก็ สิ่งแรกคือที่ผมเห็นคือคือคือปล่อยน้ำใส่เนี่ยถ้าที่ดอนเนี่ยมันต้องปล่อยมันต้องสูบน้ำใส่
ครับ
แต่อย่างนี้เราปล่อยน้ำใส่แล้วก็สูบน้ำใส่แล้วปล่อยน้ำทิ้งซึ่งซึ่งที่มันเสมออยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ดินมันดินมันยังไงอะดินมันทำเทือกเนี่ย
ครับ
มันไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำเยอะได้ไม่เหมือนดินที่หลวมๆนะฮะ
ครับ อ๋อครับ
ดินที่หลวมมันจะอุ้มน้ำได้นานฝ่ามันจะมันจะซึมได้เยอะฝ่าแต่อย่างนี้เราเปียกพอเปียกเราปล่อยทิ้ง
ครับ ครับ ครับ
พอปล่อยทิ้งก็เดี๋ยวมันก็แห้งอ้อยก็ไม่เป็นไรฮะ
อ๋อ
ต้นทุนการต้นทุนน้อยฝ่า
ต้นทุนก็น้อยกว่า
เรื่องน้ำต้นทุนน้อยฝ่า
ครับ
เรื่องค่าแรงปลูกก็น้อยฝ่า
ค่าแรงค่าแรงปลูกก็น้อยกว่าด้วย
ครับค่าแรงปลูกที่ดอนเนี่ยไร่ละพันแปด
อ๋อ ครับ
แต่นี่ไร่ละพันห้าฮะ
อ๋อถูกกว่าประมาณสามร้อยบาท
ครับ
อืม สำหรับเอ่อต้นทุนที่ถูกกว่าแล้วเนี่ย สำหรับในเรื่องของผลผลิตล่ะครับผลผลิตในการทำอ้อยน้ำตมเนี่ยผลผลิตดีกว่าไหม
ผลผลิตนะเหรอ ผมว่าที่ที่ที่อย่างโรงงานเขาทำแล้วที่ผู้ใหญ่อย่างผู้ใหญ่หมู่แปดเขาทำเนี่ย
ครับ
ผลผลิตเขาได้มากกว่าที่ที่ดอนนะฮะ
อ๋อผลผลิตเฉลี่ยถ้าเราทำอ้อยน้ำตมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักกี่ตันต่อไร่ครับ
ยี่สิบตันขึ้นนะ
ยี่สิบตันขึ้นต่อไร่แต่ถ้าเป็นอ้อยอ่าปลูกที่ดอนทั่วๆไป
ครับครับ ก็ ถั่วเฉลี่ยอยู่ที่สิบแปดตันสิบห้าตันสิบแปดตันไม่เกินยี่สิบตันฮะ
สิบห้าถึงสิบแปดตันไม่เกินยี่สิบตันแต่อ้อยน้ำตมเนี่ยได้ยี่สิบตันขึ้นไป
ครับ ครับ
ก็ก็จะได้ผลผลิตมากกว่า
ได้ผลผลิตมากกว่า
อ่าได้ผลผลิตมากกว่าแล้วก็ต้นทุนต่ำกว่าด้วย
ต้นทุนก็จะต่ำกว่า
อ๋อเพราะฉะนั้นอ่ารายได้ที่ที่เกษตรกรได้รับเนี่ยก็จะสูงกว่า การทำอ้อยที่ดอนทั่วๆไป
ครับครับ
อืมแล้วแล้วความหวานนะครับความหวานของอ้อยเพราะว่าปกติเวลาเราอ้อยอ้อยเราเข้าโรงงานใช่ไหมครับเขาก็จะ
ครับ
มีการวัดความหวาน
ครับ
ใช่ไหมครับทีนี้ความหวานของอ้อยน้ำตมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ความหวานนี่มันอยู่ที่อยู่ที่การให้น้ำว่าถ้าดินเราแห้งแล้วถึงฤดูกาลที่ตัดที่ตัดนะฮะ มันก็พอๆกันเลยฮะความหวาน
อ๋อพอๆกัน
พอๆกันแล้วบางทีก็บางทีที่ดอนก็จะจะจะหวานฝ่า
ครับ
บางทีที่น้ำตมก็จะหวานฝ่าไม่แน่ฮะ
อ๋อไม่แน่
มันอยู่ที่มันอยู่ที่การให้น้ำอ่ะ
อ๋ออยู่ที่การให้น้ำ
ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยโดยเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่แตกต่างจากจากอ้อยที่ดอน
ไม่แตกต่างฮะไม่แตกต่างไม่แตกต่างครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นโดยโดยโดยภาพรวมแล้วในเรื่องของผลผลิตในเรื่องของต้นทุน การทำอ้อยน้ำตมเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย หรือหรือสำหรับอ่าชาวนาเกษตรกรที่ปลูกนาอ่าที่ทำนาแล้วจะเปลี่ยนมาเป็น
ครับ ครับ
อ่าการปลูกอ้อยน้ำตม
ครับ อือฮึอือฮึ
ถูกไหมครับเพราะว่าการการทำการทำน้ำอ่าอ้อยน้ำตมเนี่ยวิธีการเตรียมพื้นที่ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากการทำนาน้ำตม
ใช่ใช่ไม่ได้แตกต่างกันเลย
อ๋อถ้าถ้าอย่างนั้นแล้วปัจจุบันเนี่ย มีเกษตรกร ที่มาทำเป็นอ้อยน้ำตมเนี่ยเยอะไหมครับในในในพื้นที่ตำบล
ตอนนี้ ตอนนี้ถามว่าแปลงนี้เป็นแปลงสาธิตขั้นแรกเลยแต่ในในกลุ่มของของตำบลห้วยหมอนทองเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ตอนเนี้ย ทำประมาณร้อยร้อยสามสิบไร่
ร้อยสามสิบไร่
นะฮะ ร้อยสามสิบไร่
ครับ
แล้วก็อาจจะมีขยายขยายออกไปอีกถ้าหากว่าเดี๋ยวแปลงนี้ให้ได้ดีได้ผลดี
ครับ
นะฮะ เพราะว่า มันต้องดูพื้นที่ด้วยบางที่ถ้าอ้อยน่ะถ้าฝนตกแล้วน้ำท่วมเนี่ย มันถ้าเปิดน้ำออกไม่ได้หรือว่าต้องสูบน้ำทิ้งเนี่ย
อืม
มันก็มันก็ต้นทุนมันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมถ้าสูบน้ำทิ้ง
ครับครับ
แล้วก็ ถ้าปล่อยน้ำทิ้งได้เนี่ยต้นทุนมันก็จะน้อย
อืม
มันก็ต้องดูแปลงไงฮะ
ก็ดูแปลง
ถ้าแปลงที่มัน มันพอมันเทือกทำเทือกเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันปล่อยน้ำไม่ออกเนี่ย มันมันก็ต้นทุนมันก็จะเพิ่มขึ้น
อืมเรื่องของการ
มันก็ต้องดูดูดูแปลงนะ
อ๋อก็ต้องดูแปลงด้วยก็คือว่าเราก็จะมีการดูแปลงว่าแปลงไหนที่เหมาะสมที่สามารถจะทำอ้อยน้ำตมได้
ครับ ครับ ครับ
ในในพื้นที่นั้นๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเราก็ไม่ได้อ่ารับเกษตรกรทุกรายที่ที่จะอยากจะมาทำ
ครับ บางทีโรงงานเขาก็จะมาดูแปลงแต่พื้นที่ของตำบลห้วยหมอนทองมันดีอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นเขต จัดรูปที่ดิน
ครับ
ซึ่งจัดรูปที่ดินนี้มันจะมีคลองส่งน้ำมาทุกแปลง
อืม
แล้วจะมีคลองระบายน้ำทุกแปลง
อืม
นะฮะมันก็จะทำได้แทบทุกแปลง
อ๋อเพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าในพื้นที่ที่มีระบบของการชลประทาน
นะฮะ ครับ
ที่สามารถจะเอาน้ำเข้าแล้วเอาระบายน้ำออกได้
ระบายน้ำออกได้ครับ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการที่จะทำเป็นอ้อยน้ำตม
ครับ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ของตำบลห้วยหมอนทองก็จะเอ่อ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการระบายน้ำ
ครับไม่มีปัญหา
นะครับเพราะฉะนั้นอ่าเกษตรกรโดยส่วนใหญ่ก็จะสามารถทำอ้อยน้ำตมได้ทั้งหมด
ได้ฮะได้
อ๋อ ทีนี้ในในส่วนของ การทำอ้อยน้ำตมเนี่ย จุด หลักของการทำอ้อยน้ำตมก็คือเรื่องของการระบายน้ำใช่ไหมครับเรื่องของการระบายน้ำทีนี้การระบายน้ำเนี่ยนะครับเวลาเวลาพี่ถวันทำเนี่ย
ครับ ต้องระบายน้ำออกให้แห้งฮะ
การระบายน้ำเนี่ยเราเราเราสังเกตจากอะไรครับว่า เราต้องระบายน้ำเมื่อไหร่หรือว่า เมื่อไหร่จะปล่อยน้ำเข้าเมื่อไหร่จะระบายน้ำออกแล้วความความถี่ห่างของการระบายน้ำนี่เป็นยังไง
ก็ต้องดู มันมันมันต้องดูดูสภาพดินว่าดินเราแห้งแห้งมาก อ้อยใบห่อ
ครับ
เราต้องปล่อยน้ำใส่
อ๋อ
พอปล่อยน้ำใส่แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้ง
อืม
นะฮะ
ทีนี้ช่วงช่วงไหนครับที่เราถือว่าต้องเป็นช่วงที่เราต้องดูแลเป็นอย่างดีในเรื่องของการระบายน้ำเข้าน้ำออกเนี่ย
อ๋อช่วงช่วงเล็กๆเนี่ยฮะ
ช่วงเล็ก
ช่วงประมาณสัก หนึ่งเดือนถึงสามเดือน นะ
ๆตั้งแต่เราเริ่ม
ตั้งแต่เริ่มปลูกถึงสามเดือนเนี่ย
ตั้งแต่เริ่มปลูกถึงสามเดือนคือช่วงนี้คือต้องดูแลเรื่องของการเรื่องของน้ำเป็นพิเศษ
ครับ ช่วงนี้ดูแลเรื่องน้ำเรื่องอะไรเป็นพิเศษเลยฮะ
อืม
แต่หลังจากนั้นก็อ้อยมันโตแล้วก็ไม่เท่าไหร่ละแฉะบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร
อ๋อ การดูแลในช่วงนั้นก็จะไม่ค่อยเอ่อจะต้องมาดูแลมากนัก
ครับผม
ก็จะเน้นในช่วงสามเดือนแรก
สามเดือนแรกต้องเน้นเน้น
อ๋อ แล้วเรื่องเรื่องของการ นอกจากเรื่องของการระบายน้ำแล้วเนี่ยเรื่องของปุ๋ยเรื่องของ สาร ป้องกันกำจัดศัตรูพืชต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเวลาเราผลิตอ้อยน้ำตม
ปุ๋ยนี่นะใช้ปุ๋ยน้อยฝ่าบนดอนอีกเพราะว่า
ใช้ปุ๋ยน้อยกว่าด้วย
น้อยฝ่าเพราะว่าการทำนานี่มันมีปุ๋ยตกค้างอยู่เยอะ
ครับ
นะ
ครับ
บางทีปีแรกเนี่ย ใส่ปุ๋ยน้อยมากเลย
อืม
ถามว่าน้อยไหมน้อยมากเลยฮะ
อืม
ยิ่งมีการยิ่งมีการไถดินตากไว้เพื่อจะทำเทือกและไถดินตากไว้เหมือน เหมือนว่า สู้สู้ ถ้าลงทุนอะที่ที่ดอนลงทุนมากฝ่า
ลงทุนมากกว่าเพราะมันต้องใช้ปุ๋ยมากกว่า
มากกว่า ต้องใช้ปุ๋ยมากกว่า
อ๋อแต่อ้อยน้ำตมเนี่ยเราใช้ปุ๋ยน้อยกว่าเนื่องมาจากว่า
น้อยน้อยฝ่า
เราปรับเปลี่ยนจากพื้นที่ที่เคยทำนามาเพราะฉะนั้นการทำนาเนี่ยเราใช้ปุ๋ยเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะมีพวกธาตุอาหารหรือพวกปุ๋ยตกค้างอยู่ในดินเยอะ
ครับ ครับ อือฮึใช่ครับถูกต้อง
ตรงนี้เราก็ลดปริมาณของการใช้ปุ๋ยลดน้อยลงมา
ครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นสำหรับปุ๋ยถ้าเราใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ล่ะครับ
ก็ดีนะ
เป็น เป็นปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์ช่วยได้เยอะเลยก็ปรับปรุงปรับปรุงดินด้วยอะไรด้วยฮะ
อืม ครับ
ทำให้ดินร่วนซุยได้ได้ดีมากเลยฮะ
อ๋อถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วเราก็ใช้ปุ๋ยเคมีเสริมมันก็น่าจะดีขึ้น
ก็ก็ช่วงแรกๆก็ต้องปรับ
ดีมากขึ้น ปรับสภาพดินหน่อย
เอ่อปรับสภาพดินแล้วก็ใช้ควบคู่กันไปก่อนลดเคมีใช้อินทรีย์มากขึ้นอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืมครับผม
มันก็จะช่วยได้
ครับผมครับอันนี้ก็คือเป็น ความรู้ของเกษตรกรทั่วๆไปนะครับที่ที่ได้ทำอ้อยน้ำตมนะครับ ครับผมช่วงนี้นะครับเราก็จะมาพบกับท่านผู้ใหญ่จิรศักดิ์สิทธิอนุกูลนะครับเป็นผู้ใหญ่หมู่แปดนะครับตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งท่านผู้ใหญ่เนี่ยได้เป็นผู้ที่ริเริ่มในโครงการผลิตอ้อยน้ำตมนะครับให้กับทางตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับเราก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้ใหญ่นะครับว่าจุดเริ่มต้นนะครับของโครงการอ้อยน้ำตมเนี่ยนะครับผู้ใหญ่มีจุดเริ่มต้นอย่างไรหรือว่ามีที่มาที่ไปของโครงการนี้อย่างไรนะครับถึงจะสามารถนำมาผลิตเป็นอ้อยน้ำตมให้กับทางตำบลได้นะครับ
ครับ <coughs> ที่มาที่ไปนั้นก็คือว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สอง
ครับ
ท่าน ประสงค์ เรือนทอง
ครับ
ท่านเป็นผู้จัดการโรงงานน้ำตาลบ้านโป่ง
อืม
จำกัด ซึ่งได้มีการมาแนะนำ จากพื้นนามาทำอ้อย
ครับ
ซึ่งช่วงนั้น ราคาข้าวช่วงนั้นไม่ค่อยดีแล้วมาตอนหลังที่มีการรับจำนำข้าวราคาข้าวมันดีขึ้นมาชาวนาก็คงจะหันไปดูแลข้าวก่อน
อืม ครับ
แล้วมาถึงช่วงนี้ปุ๊บเนี่ย เพราะว่าผมศึกษามาแล้วประมาณสี่ปี
อืม ครับผม
ประมาณสี่ปีผ่านมาก็เห็นว่าอ้อยน้ำตมเนี่ย อ้อยเนี่ยสามารถปลูกในจากที่นามาเป็นอ้อยได้จากนาข้าวมาเป็นอ้อยได้
ครับ ครับ
ก็เลยมาถึงชั่วโมงนี้ ผมก็ดูแล้วว่าอืมในฐานะผู้ใหญ่บ้าน ก็ มองเห็นลูกบ้านที่มาคุยที่บ้านบ่อยๆว่า ขายข้าวก็ยังไม่ได้ได้เงินเราจะทำต่อเราจะเอาเงินที่ไหน แล้วผมก็มีแนวคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะบ้านเรานี่มันเป็นเขตจัดรูปที่ดิน
ครับ
ก็เราเคย ทดลอง การปลูกอ้อยในนา
อืม
มาแล้วสี่ปีเห็นว่ามันได้ผลก็
ครับ
ผมก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่า อลองเสนอนโยบายโครงการให้กับโรงงานน้ำตาลซึ่งชาวนาตอนนี้ไม่มีทุนที่จะมาทำ
ครับ
เราจะทำยังไงกันต่อไป
ครับ
ผมก็เลยคุยกับเจ้าหน้าที่แผนกไร่โรงงานน้ำตาลบ้านโป่งว่า ลองไปเสนอกับผู้จัดการดูซิว่าโครงการนี้ผู้จัดการก็มีความรู้ในเรื่องโครงการอ้อยน้ำตมอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ทางแผนกไร่ของโรงงานน้ำตาลบ้านโป่งก็ไปเสนอผู้จัดการเสนอผู้จัดการปุ๊บรุ่งขึ้นอีกหนึ่งวันคือวันนั้นมันวันที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่าทีแรกผมก็ไม่ได้เน้นตรงนี้
ครับ ครับ
รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งทางโรงงานน้ำตาลก็ เข้ามาหาผมที่บ้านเลย
ครับ
ทีนี้ก็มาพูดคุยกันว่าเราจะช่วยเหลือวิกฤตจาก ชาวนาเนี่ยอย่างไรได้ ทีนี้ทางโรงงานก็เห็นว่าเมื่อชาวนามีปัญหาเยอะ เรื่องเงินทุน
ครับ
ก็เลยนั่งปรึกษากันว่าเอางี้แล้วกัน ทางโรงงานน้ำตาลช่วยพันอ้อยฟรีให้กับชาวนาได้ไหม
อืม
โดยไม่คิดสตางค์แล้วก็ไม่คิดหักในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเป็นต้นทุน
ครับ
ก็โอเคได้ตรงพันอ้อยมาฟรี
อืม
แล้วทำยังไงต่อไปอีกเพราะชาวนาก็ยังทุนไม่พออยู่นะเพราะการปลูกอ้อยเนี่ยมันลงทุนสูง
ครับ
ลงทุนสูง ทีนี้ก็มาคิดกันต่อว่า อืมถ้าอย่างนี้โดยปกติพื้นที่เนี่ย โดย ตั้งแต่นานเก่าแก่มาเนี่ยมันจะต้องมีหัวหน้าโควต้าเป็นนายทุน
อืม
ทีนี้เราไม่เอานายทุนตรงนั้นละ
ครับ
เสนอ คุยผมก็คุยกับทางโรงงานน้ำตาลว่าเอางี้ได้ไหมอ่ะ ให้ชาวไร่เนี่ยปลูกอ้อยส่งโดยตรงขายโดยตรงให้กับโรงงานน้ำตาลไปเลย
อืม
โดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง
ครับ
ค่าใช้จ่ายว่ากันตามความเป็นจริงทั้งหมด
ครับ
ดอกเบี้ยทางธนาคารไอ้ทางโรงงานเนี่ยได้สำรองจ่ายการลงทุนไปให้เนี่ย ก็คิดตามธนาคารไป
อืมครับผม
ในราคาที่ หกเปอร์เซ็นต์ จุด จุดห้าหรือยังไงเนี่ย
ครับ
นะก็ถือว่าดอกเบี้ยต่ำมาก
ครับก็ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น
ครับ ครับก็ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยต่ำมากต่ำมากในในลักษณะการช่วยเหลือชาวนา
ครับ
ก็ไปหักกันที่ฤดูการเก็บเกี่ยว
อืม
เมื่อขายอ้อยแล้วก็หักหนี้หักลบกบหนี้กันที่ลงทุนกันมาแล้วก็ส่วนเงินที่เหลือทางบริษัทน้ำตาลก็โอนสายตรงให้กับ
ครับ ครับ ทางเกษตรกรเลย
เกษตรกรชาวไร่ไปเลยเจ้าของอ้อยไปเลย
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ผมก็คิดว่ามาพิจารณาแล้วว่าอืมอย่างนั้นเราต้องเรียกชาวบ้านมาประชุมเพื่อรับทราบ
ครับ
เพื่อรับทราบว่าเรามีนโยบายสนับสนุนเปลี่ยน จากวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้เพราะว่าพื้นที่เรานี่มันมันปรับสภาพได้
ครับ ครับมันมีความเหมาะสมที่จะสามารถทำได้
มีความเหมาะสม
ครับ
ดินดำน้ำดีน้ำสะดวก
อ๋อ
ระบายน้ำได้เป็นเขตจัดรูปที่ดิน
ครับ
แล้วก็คิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว
อืม
ก็เรียกชาวนามาเออเรียกชาวนามาประชุม
ครับ
ใครผู้ใดที่มีความประสงค์ที่จะ เข้าโครงการของโรงงานน้ำตาลที่ที่สนับสนุนโครงการนี้โอเค
ครับ ครับ
แล้วก็ เรียกมาบรรยายชี้แจงรายละเอียดให้ทราบเลย
อ๋อ ครับแล้วปัจจุบันนี้มีเกษตรกรกี่รายครับที่เข้าร่วมโครงการ
เกษตรกรตอนนี้มีใกล้เคียงที่สิบรายแต่เป็นพื้นที่ประมาณร้อยไร่เศษ
สิบราย ร้อยไร่เศษ
ครับ
นะครับทีนี้ก็คือเราก็จะทยอยทำอ้อยน้ำตมไปทีละรายทีละรายจนกระทั่งครบ
เออคือมันอย่างนี้อ่ะท่านดอกเตอร์คือมันอย่างนี้ ผมเสนอโครงการช้าเกินไป
อืม
ช้าเกินไปนิดหนึ่ง ตรงที่ เอ่อหนึ่งตอนนั้นเรื่องโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันอยู่ที่ หมื่นห้าพัน เนี่ยชาวนาก็ยังสนใจอยู่ที่ หมื่นห้าพัน อยู่
ครับ
พอเราเสนอไปปุ๊บเนี่ยช่วงแรกเราไม่กล้าเสนอเพราะว่าราคาข้าวมันยังสูงอยู่เสนอก็คงยังไม่มีใครสนใจ
อืม อืม
พอมาตอนหลังเนี่ย เห็นว่าไปไม่ได้แน่แล้วจริงๆทีนี้ชาวนาถึงเวลาที่จะหว่านเม็ดข้าว
อืม ครับ
ข้าวนาปังแล้ว
ครับ
ถ้าหว่านช้าอากาศร้อนเพี้ยไฟลง
ครับ
เขาก็เลยรีบลงข้าวลงข้าวไปทีนี้ ข้าวเนี่ยชาวนาเนี่ยไม่กล้าเอาไป เทือกทิ้งหรือทำลายมัน เพราะมันมีบุญคุณมากเรื่องข้าว
อืม
เมื่อปลูกเป็นข้าวเขียวขึ้นมาแล้วทุกคนบอกเอาขอเวลาเอาเก็บเกี่ยวงวดนี้ถึงจะขาดทุนกำไรก็ช่างมัน
ครับ
เดี๋ยวหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนาปังขึ้นมาแล้ว
อืมอืม
ค่อยลง
อ๋อ
อืม
ก็คือเดี๋ยวรอเก็บเกี่ยวก่อนเดี๋ยวเก็บข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวถึงจะมาทำเป็นอ้อยน้ำตมอีกทีนึง
ครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่าผม
อ๋อ
ได้ประชุมคุยกันหลายฝ่ายแล้วว่าพื้นที่ของเราเนี่ย อนาคตเนี่ยคงจะเป็นอ้อยหมดถ้าราคาข้าวมันชาวนาราคาข้าวเนี่ยไปไม่ไหว
ครับก็จะปรับเปลี่ยนมันเป็นอ้อยน้ำตมทั้งหมด
ครับ
อืมทีนี้เมื่อกี้เมื่อกี้นี้ทางทางผู้ใหญ่บอกว่าผู้ใหญ่ได้มาศึกษาเกี่ยวกับอ้อยน้ำตมมาเป็นระยะเวลาประมาณสี่ปีแล้ว
สี่ปี
แล้วแท้จริงแล้วเนี่ยผมอยากให้ทั้งทางผู้ใหญ่นะครับช่วยอธิบายนิดหนึ่งว่า ผู้ใหญ่ได้ เทคนิคในเรื่องของการทำอ้อยน้ำตมมาจากที่ใดแล้วก็วิธีการของการทำอ้อยน้ำตมเนี่ย มันมีวิธีการขั้นตอนอย่างไรแล้วมันแตกต่างจากอ้อย ที่ดอนทั่วๆไปอย่างไร
คือตรงนี้มันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะมากหน่อยละเอียด
ครับ ครับ
ถ้าเราจะคุยกันให้ละเอียดเลยเนี่ยขั้นตอนมันค่อนข้างที่มากพอสมควร
ครับ ครับ เอาเอาเป็นสรุปเป็นคร่าวๆครับ
นะ คือเอาเอาแบบคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็ถ้าจะละเอียดจริงๆเดี๋ยวผมให้ให้โอกาสตรงที่รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ
ได้ได้ ได้ได้ครับได้ครับ
รายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ก็เอาที่มาที่ไปก่อนว่าทางผู้ใหญ่ได้ได้แนวความคิดตรงนี้มาจากที่ไหน
จากท่านผู้จัดการประสงค์
อ๋อที่ที่เอา
ผู้จัดการโรงงานน้ำตาลบ้านโป่งมาแนะนำเมื่อสี่ปีแรก
มาแนะนำเมื่อสี่ปีที่แล้ว
สี่ปีที่แล้วนี่มา
อ๋อแล้วทางทางผู้ใหญ่ก็ศึกษาในสี่ปีเนี้ย
แล้วเมื่อมาแนะนำผมก็เอามา เรียกว่าทดลองเลย
ครับ
ทดลองวิเคราะห์การทำทุกอย่างทุกปัญหา
อ๋อ
ทำมากับมือเลยสี่ปีผ่านมาแล้ว
ครับ ทางสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้ใหญ่ได้ศึกษามาสี่ปีเนี่ย
ครับ
วิธีการวิธีการของการทำอ้อยน้ำตมที่ผู้ใหญ่คิดว่ามันเหมาะสมและ ที่จะมาแนะนำให้ทางทางเกษตรกรรายอื่นๆเนี่ย มีอะไรบ้างครับเอาคร่าวๆก็ได้ครับ
อันดับแรกเลยเราต้องมาดูพื้นที่ก่อน
ครับ
พื้นที่คือเป็นพื้นที่ที่ระบายน้ำได้แล้วก็
ครับ
ตรงที่ หว่านข้าวหว่านข้าวเม็ดได้เนี่ยคือหว่านข้าวงอกไอไอข้าวนาตมเนี่ย
ครับ ครับครับ
พื้นที่ที่หว่านข้าวนาตมนี่ปลูกได้หมด
ครับ
ถือว่าระบายน้ำได้ในลักษณะระบายแล้วแห้งในลักษณะนี้
อ่าครับ
ถือว่าโอเค
อันนี้คือใช้ได้
ใช้ได้
ครับ
คือเมื่อเรามาดูพื้นที่และได้พื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าอันเนี้ยผ่าน
ครับ
พื้นที่ใช้ได้แล้ว เราก็จัดการทำ เตรียมดิน
ครับ